EP นี้เรามาเริ่มกันต่อนะครับ ที่ขนมถ้วยในต้นนะครับ ขนมถ้วย กล่องละ20 บาทนะครับ ทำกันใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีถั่วทอด เขาเรียกถั่วทอดอะไรกันถั่วทอดกลายหรืออะไร ไม่รู้จักครับ อันนี้ข้าวคลุกกะปิอันนี้กล่องกี่บาทครับ50 บาท ร้านข้าวคลุกกะปิเลยนะครับนี่ บ้านสวน รับทำออเดอร์ด้วย
สแกนได้ครับ
ถัดมาเป็นลูกชิ้นยืนกินนะครับกำลังทำนะครับ ช่วงเช้าๆนี่ยังขึ้นไม่ทันนะครับ แล้วก็ร้านเซเลปี้นะครับ มันก็มีชากาแฟขายด้วย อันนี้จะเป็นร้านทอดมัน ปลากายนะครับ แล้วก็ทอดมันกุ้งนะครับ ถัดมาจะเป็นปลาเส้นทอดแล้วก็ อันนี้คืออะไร ปอเปี๊ยะนะครับไส้หมูสับ ไส้ วุ้นเส้นเห็ดหอมนะครับชิ้นใหญ่ๆนะครับชิ้น10 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นร้านขนมหวานนะครับ ถ้วยละ20 25นะครับ มีน้ำแข็งใสด้วยครับนี่ ขนมเค้กนายเบนซ์นะครับนี่ชิ้นละ10 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นร้านปลาทูนะครับตัวใหญ่ๆเลยนี่ชุดนี้120 บาทตัวใหญ่มาก
คนเรามันต้องสร้างสรรค์
มีหลายราคานะครับ30 40 60 100 บาทนะครับนี่
มีหลายราคาครับตอนนี้กองอร่อยนี่มาใหม่ๆเลย
ปลาทูจากแม่กลองนะครับแม่กลอง เป็นร้านมะพร้าวนะครับจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะพร้าวน้ำมะพร้าวน้ำ ดอกมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีขนมบ้าบินนะครับ นี่ขายเป็นชุดเหรอครับชุด20 บาท
ใช่ครับผม ใหม่ๆร้อนๆทุกวันนะจ๊ะ
ขนมเปรี้ยอร่อยซอย8อันนี้กล่องกี่บาทครับเนี่ย
กล่องใหญ่จะ160 บาทกล่องเล็ก45ค่ะ
กล่องใหญ่160
ใช่ค่ะกล่องเล็ก45
กล่องเล็ก45ก็คือชุดนี้เหรอกล่องเล็ก
ไซส์ใหญ่อย่างนี้จะครึ่งกิโลหนักครึ่งกิโลนะคะ160 บาทอันนี้จะ150 กรัม
อันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ
ก็มีขนมเค้กด้วยค่ะกล่องละ100ข้างในมันจะมี10 ชิ้นเป็นเค้กฝอยทอง
เป็นเค้กฝอยทองอันนี้ก็กล่องเท่าไหร่
กล่องละ100
กล่องละ100
ใช่ค่ะข้างในมี10 ชิ้นก็ตกชิ้นละ10 บาท
อ่าฮะอ๋อ ข้างในมี10 ชิ้นตกชิ้นละ10 บาทนะครับ และนี่เป็นตัวเค้กนี่คือ
จะเป็นทั้งเค้กจ้ะ
ครับเค้ก
ใช่ค่ะข้างในมันจะเป็นขนมปังที่มีไส้แยมและตัวด้านหน้าจะแต่งหน้าหลากหลายค่ะเป็นพวกแบบแฟนซี ครีมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีลายหน้า
ใช่ค่ะนี่จะแต่งหน้าแบบหลากหลายวาไรตี้เลย
อันนี้ก็ขายเท่าไหร่ครับ10 บาทเหมือนกันครับ
10บาทใช่ค่ะ มีช้อนข้างในแพ็กเกจแบบอย่างดีค่ะพร้อมทานเลย
แล้วถ้าเกิดคน สนใจอ่ะ
รับต่อได้
สนใจแบบอยากไปขายต่อติดต่อได้ทางไหน
ติดต่อมีหน้าร้านนะคะอยู่ตรงคลองห้า
อ๋อหน้าร้าน
การไฟฟ้าใช่ค่ะแล้วก็มีเพจ
เพจ
สแกนใช่ค่ะ
คือเพจชื่ออร่อยซอย8เลยหรือไง
ใช่ค่ะสแกนเพจไปได้จะมีเพจ เป็นอย่างนี้นะคะเป็นเพจร้านสแกนเพจเข้าไปได้สั่งออเดอร์สอบถามอะไรได้หมดค่ะ
ได้ส่งทั่วประเทศ
จะส่งด้วยอันนี้จะจัดส่งผ่านห้องเย็นนะคะที่เป็นขนส่งนิ่มจะส่งทั่วประเทศค่ะใช่ค่ะเป็นขนส่งเย็น
ตู้เย็น ครับผม โอเคครับขอบคุณครับ ร้าน โคกวุ้น ร้านไก่ย่าง สูตรเก่าสูตรเดิมไก่ย่าง ตอนนี้มีไม้ละ25แล้วก็ไม้ละ20นะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นอันนี้เป็นลูกชิ้นทำเองเลยนะครับนี่ โรงงานมาขายเองเลย
มีที่นี่ที่เดียวนะคะ
ถุงละ60เป็นลูกชิ้นในอาดเนาะ
มีให้ชิมด้วยนะคะ ชิมก่อนซื้อนะคะ
มาที่นี่ก็คือได้ชิมก่อนเลย
มีให้ชิมค่ะ
ชิมก่อนซื้อถูกแล้วค่อยซื้อ
ก่อนซื้อ
ถูกใจแล้วค่อยซื้อ
ถูกใจแล้วค่อยซื้อ
ลูกชิ้นในอาด
ไม่ว่ากันค่ะชิมได้
โอเคขอบคุณครับ ร้านข้าวแตนร้านข้าวแตนนะครับนี่จะมีแบบหวานมากหวานน้อย แบบไม่โรยก็มีเนาะ อันนี้ถุงกี่บาทครับ
35 3
35 3 ถุง 100
หวานเยอะหวานน้อยราคาเท่ากัน
นี่คือข้าวเกรียบ
เจ็บปลาทอดใหม่
ปลาทอดเหรอ ข้าวเกรียบปลาปัตตานี เป็นปลาอะไรอ่ะ ปลาหลังเขียว
ปลาทะเล นะ
เป็นปลาทะเลนะครับเอามาทำข้าวเกรียบ
ปลาหลังเขียว
ถัดมาจะเป็นร้านลุงศักดิ์นะครับ เป็นไก่ทอดชิ้นนะครับ ชิ้นละ10 บาทนะครับ โอ้โหแต่ชิ้นใหญ่มากนะครับนี่ ชิ้นละ10 บาทครับ
ไก่กรอบไก่แซ่บ
ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็มีแบบเขย่านะครับ
มีแซ่บ
มีชีสมีวิงแซบนะครับนี่
มี chicken roll มันบด
ชิคเก้นโรลมันบดเหรอ
มันบดครับชีสครับ
อันนี้เป็นถ้วยถ้วยเท่าไหร่
39
39
chicken roll 39
อ๋อนี่ก็39เหมือนกัน
ครับ
ข้างในเป็นไส้ไก่
ไส้ไก่ครับ
โอเค ร้านใหม่ครับ นี่ซี่โครงหมูอบ อันนี้ขายยังไงครับนี่
ขีดละ50
ขีดละ50เป็นซี่โครงอบ
เป็นกระดูกอ่อน
เนี่ยครับเห็นเป็นกระดูกอ่อนนะครับนี่ครับ ร้านถุงเท้าเราก็ยังอยู่นะครับ ร้านถุงเท้านะครับ มีมะม่วงน้ำดอกไม้แล้วก็มะยงชิดนะครับ อีกร้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นร้านผลไม้นะครับ มีละมุดมีมะละกอส้มนะครับ แล้วก็ฝรั่ง ชมพู่มะม่วงนะครับ อีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านหมูย่างผู้ใหญ่วันนะครับ แล้วก็จะมีหมูสดนะครับ ร้าน เขาเรียกอะไรน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าน้ำยาถูพื้นนะครับ กิโลละ150 บาทนะครับ ร้านนี้ก็คือร้านเส้นก๋วยเตี๋ยวโลละ26 บาทนะครับ